แล้วนรกชักขุมใหญ่ๆนั้นมีอะไรบ้างก็ อวิชชานรก ตัณหานรก อุปาทานนรก โทสะนรก โมหะนรก โลภะนรก ราคะนรก นรกเหล่านี้เนี่ยมันเกิดขึ้นทุกวันทุกเวลาทุกนาทีทั้งเดือนทั้งปีเมื่อไหร่เราจะเลิกตกนรกกันเสียทีจะกลายขึ้นมาปากหลุมกันได้บ้าง เมื่อเช้าเขียนเพิ่มไปอีก16นรก แค่6ก็แย่แล้วยังจะตายไม่ขึ้นแล้วยังมีตั้ง16อีกเหรอแล้วจะไปขึ้นไหวเหรอ ผู้ชายเขียนมาเพราะมันเยอะมากเขียนไว้ว่าลูกรักนอกจากนรกขุมใหญ่ๆแล้วยังจะมีนรกขุมย่อยๆปรากฏแก่เจ้าอยู่เนืองนิดอีกคือ หนึ่งวิตกกับนรกอยู่วิตกหรือตรึกอยู่แต่ในความทยานอยาก วิตกหรือตรึกอยู่แต่ในความทยานอยาก เช่นนี้เรียกว่าอภิชาสมะโลภะนรก วิตกหรือตรึกอยู่แต่ในความทยานอยากอย่างนี้แหละเขาเรียกว่าอภิชาสมะโลภะนรก สองคิดร้ายต่อผู้อื่นอยู่ สัตว์อื่นอยู่เช่นนี้เรียกว่าพยาบาทนรก เคยรู้ไหม24 ชั่วโมงจะมีอารมณ์แบบนี้บ้างไหมวิตกและตรึกอยู่ในความทยานอยากก็แสดงว่าตอนนั้นตกนรกแหละ คิดร้ายคนอื่นตกนรกอีกแล้ว สามเริ่มมีความไม่พอใจจนโกรธ เริ่มมีความไม่พึงพอใจจนโกรธเช่นนี้เรียกว่าโกธะนรก เคยตกบ้างไหม ประจำแล้วค่ะ และสี่แล้วผูกอารมณ์โกรธนั้นเอาไว้โกรธแล้วผูกอารมณ์โกรธนั้นไว้นรกสูงขึ้นอีกเรียกว่าอุปนาหะนรก ผูกโกรธ ห้า ดูหมิ่นเหยียดหยามผู้อื่น เรียกว่ามัทธนรก หก ถือตัวถือตนว่าดีกว่าผู้อื่น เรียกว่าปราสะนรก เจ็ด ลิษยาผู้อื่นเรียกว่าอิสานรกอิสานะเขาไม่ใช่อิฉาอิสานรก แปด ความตระหนี่ ถี่เหนียวเรียกว่ามัจฉริยะนรก 9เสแสร้ง แกล้งมายาเรียกว่ามายานรก 10อวดดี อวดโอ้ เรียกว่าสาเทยะนรก 11ความเป็นคนหัวดื้อไม่ยอมรับฟังคำสอนคำเตือนของผู้ใด เรียกว่าสัมภะนรก 12ความทรนงจองหองไม่ยอมก้มหัวให้ใครๆเรียกว่าสาลัมภะนรก 13ความถือตัวถือตนเป็นใหญ่เรียกว่ามานะนรก 14ในโลกกูใหญ่คนเดียว ในโลกนี้กูดีคนเดียว ทั้งที่ใกล้กลวงหาดีไม่ได้ไม่ค่อยจะได้ อย่างนี้เขาเรียกว่าอติมานะนรก 15มัวเมาประมาทหลงไหล เรียกว่าธรรมะนรก 16ประมาทเลินเล่อ เรียกว่าปมาทะนรก ไหวไหมเนี่ย คิดดูแล้วก็ทั้งห้องเลยรวมทั้งชั้นด้วย เมื่อไหร่มันจะขึ้นจากเรานรกกันสักที เฮ้ รู้สึกไหม มันอยู่แต่ในนรกทั้งนั้นเลยนี่เนี่ย โอ้ไม่เป็นไรไม่เหงาเรามีเพื่อนเยอะ เขียนต่อมาว่า ลูกรักเจ้าลองดูซิว่า1 นาทีเจ้าตกนรกกี่ขุม แค่1 นาทีเนี่ยตกนรกกี่ขุมใน16ขุมเนี่ย อ๋อ ไม่นับไม่ต้องนับกี่ขุมแล้วค่ะดิฉันเหมาหมดเลยค่ะเหมาทุกขุม ขอทุกขุม เรื่องพวกนี้เนี่ยเขาเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอุปกิเลส16ชนิด กิเลสเครื่องยังให้เกิด นรกเกิดไฟนรกเกิดความเร่าร้อน ที่เขียนเตือนอย่างนี้เนี่ยเพราะมันจะเป็นเหตุปัจจัยให้สอนวิถีจิตในช่วงวันที่12 13 14วันแม่แห่งชาติที่จะถึงในเดือน สิงหาเนี่ย จะสอนเรื่องวิถีจิตสอนให้รู้อาการของจิต สอนให้รู้ลักษณะกุศลจิตอกุศลจิต และอัพยากฤตจิตคือจิตที่ไม่มีกุศลไม่มีอกุศล แต่ต้องเรียนรู้เรื่องพวกนี้ก่อนเลยเขียนหนังสือเตือนเอาไว้หลวงปู่ตั้งใจว่า ทุกเช้าก่อนบิณฑบาตก็จะเขียนวันละข้อวันละข้อจนกว่าครบออกพรรษาก็คงจะได้พิมพ์หนังสือได้เล่มหนึ่งได้แจก ในวันกฐิน ก็ อยากวิงวอนขอร้องว่า ถ้ามีโอกาสก็พาตัวเองขึ้นสวรรค์กันบ้าง อย่าปล่อยตนให้จมปลักอยู่ในหลุมนรกโดยที่รู้เท่าไม่ถึงการไม่รู้สึกตัวหรือปล่อยโดยทั้งที่รู้ว่ายังปล่อยอยู่เพราะสะใจมันในอารมณ์ถ้าอย่างนั้นมันก็อันตรายเกินไป เพราะชีวิตเรามันก็ล่วงโรยไปทุกวันวันคืนล่วงไปล่วงไป เวลามันคืนกินสรรพสิ่งกัดกินชีวิตเรา แม้ชีวิตสัตว์อื่นมันก็กัดกิน แล้วสิ่งที่ได้มาคือขาดทุนไม่เคยกำไรเลยคุณไม่เคยขึ้นสวรรค์เลยตกนรกตลอดมันก็ถือว่าเสียโอกาสได้เกิด ถ้าอยากจะขึ้นสวรรค์บ่อยๆก็ต้องหากรรมวิธีที่ทำจิตนี้ให้เบาสบายผ่อนคลายหันมาดูว่าวิชามันอยู่ตรงไหน ทีนี้ถ้าเราจะไม่อยากขึ้นไม่อยากตกนรกในขุมใหญ่ มันเริ่มต้นจากนรกอะไรนรกอวิชชา มีความโง่คืออวิชชาก็ตกนรกแล้ว ถ้าอย่างนั้นก็ต้องหาวิธีเรียนรู้วิชา เมื่อรู้วิชาเข้าใจวิชามีวิชาแล้วมันก็ไม่ตกนรกแล้ว พอรู้วิชามันก็ไปหยุดตัณหาความทะยานอยาก มันก็ไปลดอุปาทานความยึดถือ มันก็ไปทำลายอติมานะสาเทยะวิ มัคคะตรณีอิจฉา มายาการนรกขุมย่อยๆมันก็หายไปหมด ไอ้นรก16ขุมมันก็ไม่เหลือสักขุมหนึ่ง เพราะมันเริ่มต้นจากเรียนรู้วิชา ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ย วิชามันก็มาจากหลากหลายที่อย่างที่บอกเมื่อครู่นี้ว่าสุตตมยปัญญาฟังจินตมยปัญญาคิด เหลือข้อสุดท้ายเท่านั้น ทำเสียทีภาวนามยปัญญาแล้วทำอะไรเบื้องต้น เริ่มต้นก็ไปประพฤติพรหมจรรย์ในวันพระวันโกนกันบ้างเนี่ยเขาเรียกว่าวิชา ไปประพฤติพรหมจรรย์ไปรักษาศีล ไปสวดมนต์ตอนเย็นไปทำจิตให้ผ่อนคลายก่อนหลับไม่ใช่ไปดูหนังผีแล้วหลับ ไม่ใช่ไปดูหนังแม่ผัวตบกับลูกสะใภ้แล้วหลับอย่างเงี้ยมันก็ตื่นเช้าขึ้นมามันก็โหเหนื่อยโมตเชียลูกสะใภ้ตบกับแม่ผัวหวังไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยหมดแรงเหมือนกับไม่ได้นอนทั้งคืนเรียกว่านอนไม่หลับ นี่แสดงว่ามีอวิชชานอนโดยอวิชชานอนในขุมนรกนั่นเองครับ ไม่ได้นอน ในเตียงทองคำหรือเตียงแก้วบนสวรรค์ ถ้างั้นอยากจะนอนบนสวรรค์ก็ต้องทำจิตให้สงบก่อนนอน ทำจิตให้วางจากอารมณ์ทั้งปวงแล้วนอนเนี่ยเขาเรียกว่านอนหลับเป็นสุข เทวดารักษา ไม่ฝันร้ายตื่นขึ้นสบาย เรียกว่านอนบนพื้นสวรรค์บนแผ่นดินสวรรค์ นั้นก็อยากเชิญชวนพวกคุณทำตามอย่างนี้แล้วก็มีโอกาสก็แบ่งบุญให้ถวายพระราชกุศลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทุกโอกาสที่มี ทำเพื่ออะไรอย่างน้อยก็เป็นการแสดงความกตัญญู รู้คุณกตเวทีตาตอบแทนคุณ กตัญญูกตเวทีเนี่ยเป็นวิชาหรือเป็นอวิชชา เป็นวิชาเป็นธรรมะหรือเป็นอธรรม มาฉะนั้นก็ถือว่าเราก็ฝึกวิชาไปในตัวเมตตาเป็นอวิชชาหรือวิชา เพราะฉะนั้นมีโอกาสก็หายใจเข้าสัตว์ทั้งปวงจงเป็นสุขหายใจออกสัตว์ทั้งปวงจงพ้นทุกข์ก็ถือว่าเรามีวิชา